ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง บนภูเขาจังหวัดเชียงใหม่ สองพ่อลูกกำลังเดินทางลงจากเขา เพื่อไปขายผักในตัวเมือง พร้อมกับลาอีกหนึ่งตัว ในตอนแรกนั้น ผู้เป็นพ่อให้ลูกชายวัย 12 ปีนั่งบนหลังลา พอเดินผ่านฝูงชน ผู้คนก็นินทาว่าเป็นเด็กอกตัญญูจริงๆ ปล่อยให้พ่อชราเดิน แล้วให้ตัวเองนั่งอยู่บนหลังลาอย่างสุขสบาย พอลูกชายได้ยินดังนั้น ก็เลยผลัดให้ผู้เป็นพ่อขึ้นไปนั่งบนหลังลา ส่วนตัวลูกชายก็เป็นคนเดินแทน พอเดินทางไปอีกระยะหนึ่ง ก็มีชาวบ้านบอกว่า เป็นผู้ใหญ่ยังไงเนี่ย เอาเปรียบเด็ก เห็นแก่ตัวจริงๆ พอผู้เป็นพ่อได้ยินคำพูดแบบนั้น ก็เลยเดินลงจากหลังลา จากนั้นทั้งสองพ่อลูกก็จูงลาแล้วเดินทางต่อ พอพวกเขาเดินทางไปได้อีกสักพัก ชาวบ้านที่เดินสวนมาก็บอกว่า ทำไมพวกแกช่างโง่กันจัง ทั้งสองทำไมไม่ขี่หลังลาล่ะ พอได้ยินดังนั้น ทั้งสองพ่อลูกก็เลยขึ้นไปขี่บนหลังลาทั้งคู่ ในขณะที่สองพ่อลูกอยู่บนหลังลานั้น เมื่อเดินทางไปได้สักพัก ก็มีคนพูดว่า เฮ้ย ทำแบบนั้นได้ยังไงน่ะ ทารุณกรรมสัตว์ชัดๆ ไม่มีความเมตตาปราณีต่อเจ้าลาผู้น่าสงสารเอาซะเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก เพราะไม่ว่าเราจะทำอะไร มันก็จะมีคนที่ตัดสินเราอยู่ดี การคาดหวังว่าทุกคนจะมาชอบเรา นั่นเป็นการตั้งเป้าที่จะล้มเหลว เราไม่สามารถทำให้ทุกคนบนโลกนี้มาชอบเราได้ คำที่ติเตียน นินทา กล่าวหาว่าร้ายนั้น เป็นปกติธรรมดาของมนุษย์ มันเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ เราคงเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่า คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ อย่างในประเทศไทยเนี่ย ถ้าให้ดิฉันนึกถึงคนที่ดีที่สุด ก็คงเป็นในหลวงภูมิพล ขนาดท่านดีขนาดนั้นเนี่ย ก็มีคนบางกลุ่มที่ว่าร้ายให้ท่าน นับประสาอะไรกับคนธรรมดาอย่างเรา ที่ไม่มีความดีเทียบเท่าปลายเล็บของพระองค์ท่านเลย ศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ของโลก พระเยซู พระอัลเลาะห์ พระพุทธเจ้าเอง ก็ยังหลีกหนีคำนินทาไม่พ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถูกนินทา ดุด่า และว่าร้าย ขอให้คุณมองพวกเขาอย่างมีเมตตา และขอให้เข้าใจว่าคนที่พูดไม่ดีกับคนอื่นนั้น คือคนที่กำลังมีความทุกข์ แต่เขาไม่รู้ตัว เพราะในโลกนี้มันไม่มีคนมีความสุขที่ไหนที่ทำร้ายคนอื่นได้ มีแต่คนที่ทุกข์เท่านั้นแหละที่ทำร้ายคนอื่น ถ้าเห็นว่าแนวคิดนี้มีประโยชน์ จงแชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายไทม์ คณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ